ศึกแดงเดือดใกล้เข้ามาแล้วครับวันที่หนึ่งกันยายนนี้ครับเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมครับ น้องๆทั้งสองคนนี้ เขาอยากจะพิสูจน์ว่าลิเวอร์พูลจะจะสามารถชนะแมนยูได้อีกครั้งหรือเปล่าหลังจากสองปีมาแล้วยังไม่ชนะเลยนะครับก็ อ่ะ ผมก็รับคำท้าครับปีนี้เล่นอะไรดีคุณตรง
วันนี้เราจะ วิดพื้น
เพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพ
ครับผม
วิดพื้นคราวที่แล้วคราวที่แล้วเราปัดจิ้งหรีด
วิดพื้นอย่างเดียวเหรอ อ่าเวียนหัว
อันนี้วิดพื้นแต่วิดพื้นธรรมดานี่เกินไปขาเดียว
อ่า สงสาร สงสารคนแก่ไหมท้าอย่างนี้
ในสบายฟิตฟิตฟิต
ไหนไหน คนแก่อยู่ไหน
อ่า วิดพื้นแล้วไงต่อ
สบายขาเดียว
วิดพื้นขาเดียว
วิดพื้นใช้ขาแค่ขาเดียว
อ่า
ขาเดียวไม่พอเราจะวางปลาเส้น
ฮะ ปลาทาโร่
ไว้ที่พื้น
หรือปลาฟิชโชปลาอะไรก็ได้ได้หมดอืม
อ่าแล้วก็ลงไปคาบขึ้นมากิน
ที่ผืนด้วยเหรอ
สิบครั้งสิบคำ
สิบ สิบเส้นแหละพูดง่าย
อิ่มพอดี
สิบเส้นนะครับก็คือ
อืม
ลงไปป๊าบฝ่าคาบเส้นลงมา
เออ
ไหวนะ
สบาย
ไม่ถามตัวเอง
ไม่เดี๋ยว
แค่คิดแค่คิดก็เหนื่อยแทนคุณดิมแล้วจริงๆ
ไหวนะ โอเคครับ
อันนี้นี่เกี่ยวกับตัวไอ้สกอร์ป่ะ
สกอร์ไม่เกี่ยวครับเอาแพ้ชนะอย่างเดียวครับ
เอาแพ้ชนะ
อะไรนะ
ไม่มีการต่อรองอะไรไม่เกี่ยวนะ
ฮะถ้าเกิดเป็นสกอร์เนี่ยถ้าทางจะมีร้อยกว่าครั้ง
สงสารคุณดิมคุณดิมเหนื่อย
น้ำมีอะไรพูดครับ
อ๋อไม่มีครับก็คือเราก็จริงๆทีมเราค่อนข้างสมบูรณ์แบบใช่ไหมครับคุณตรงแต่ว่าเราได้ ได้พักผู้เล่นไปบางส่วนสามคนด้วยกันที่เรา
ไม่ได้พักครับมันเจ็บครับ
เอาเหรอ
โอเคครับยังไงหนึ่งกันยายนนี้ครับเจอกันแน่นอนทุ่มครึ่งครับผม
เออคิดถึงตูเล่
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนะครับเจอกันนะครับ
คิดถึงตูเล่
ครับวันนี้ครับ แดงเดือดแมตช์แรกนะครับลิเวอร์พูลเจ้าบ้านนะครับชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโดยสเตอร์ริชนะครับตั้งแต่นาทีที่สี่นะครับ
ครับผม
ยินดีด้วยครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ถ้าแพ้ผมก็ต้อง
ทำอะไรครับ
วิดพื้นหนึ่งขากินทาโร่สิบเส้นนะครับ
ครับผม
ครับผมเอาเลยครับ
หมอลิเวอร์พูลครับ
ใครถามมึงเนี่ยกูดูวิดพื้นไอ้เหี้ย
เมื่อตอน เมื่อตอนกลางวันเนี่ยคุณดิมถ่ายรูปเท้าเหยียบหมอนไปแต่วันเนี้ย คุณดิม จูบจูบจูบ ลงไปกินวันนี้นะฮะต้องลงไปกินวันนี้
เอาเลยครับ
ชู
อันนี้นะทาโร่หนึ่งเส้น
ครับผม
ครับผมถ้าเตรียมนะฮะ
ยอมแล้วฉันยอมให้เธอทุกอย่างต่อไปไม่มีแล้วฉันยอมให้เธอหมดใจ ยังเจ็บช้ำความหลังที่ฉันทำผิดไปจะยอมให้เธอคนนี้ยิ่งกว่าใครเพื่อทดแทนในสิ่งที่ทำพลาดไป
ขาเดียวนะฮะขาเดียว
ต่อจากนี้ไปคนดีจะคิดยังไงให้อภัยกันไหม บอกกันทั้งวันฉันกลัวจะเสียเธอไปอยากให้เปลี่ยนใจรู้สึกว่าเป็นอย่างไร คิดหนักฉันลำบากใจทุกอย่างที่ทำคราวนั้นให้เธอเสียใจ ยอมแล้วฉันยอมให้เธอทุกอย่างต่อไปไม่มีแล้ว
นี่แต่ว่า
ฉันยอมให้เธอหมดใจ
อุ้ยตอนตอน แล้วทำไมไม่ใส่เสื้อแมนยู
ยังเจ็บช้ำตามหลังที่ฉันทำผิดไปก็ยอมให้เธอคน
ทำไมไม่ใส่เสื้อแมนยู
อัปเดต
นี้กว่าใครเพื่อทดแทนในสิ่งที่ทำพลาดไป
ทำไมเราเมื่อกี้ sound check อะไรเยอะๆไปแยะโอ้โหเดินว่อนเลยใส่เสื้อว่อนเลย มาชูชูมาคิด
เท่าไหร่แล้วฮะเท่าไหร่แล้ว
เท่าไหร่ไม่ไม่ได้นับ
เก้าแล้ว เก้าแล้วล่ะนี่ชิ้นสุดท้าย
ขอเก้า
เอาที่ท้ายตรงเป็นเป็นหน่อยเป็นหน่อย
เฮ้ยขอจับมือร่วมกันครับ
โอเคโอเคเป็นเป็นพูดเป็นหน่อย
ครับผมก็อย่าท้าอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ
เดี๋ยว ตำบอลมากคนแบบนี้ไอ้คนแบบนี้ไอ้คนแบบนี้ โอ้
ใครจะสอนในคนไม่เคยมีหัวใจ จากวันนั้นจะคืนกลับมาคงจะช้าเกินไป